มาค่ะพี่น้องค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2ค่ะ โอ้แต่เผ็ดพี่น้อง งับ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ channel meemievill พี่น้องเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็สิมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2นะเพื่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราดู ก็คือจะมากินมาม่าตัวนี้เพื่อนเนี่ยค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีก็คือว่ามาม่า อะไรอะ spicy คูณ2เนาะมาม่าตัวนี้เนาะเพื่อนเนาะเราซื้อมานานแล้วเราไม่ได้กินสักทีเพื่อนเราก็เลยถือโอกาสนี้มาทำเลยเนาะ ก็คือวันนี้ก็จะมีกับแกล้มก็จะมี ไข่ดาวนะคะแล้วก็จะมีไส้กรอกเนาะแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มีสลัดนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็มาม่าเผ็ดเรา ลวกมาก็คือเราทำมา2ห่อนะคะมาม่าเผ็ดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาแซ่บๆกันค่ะพี่น้องค่ะมาจ้าวันนี้ก็มากินมาม่าเผ็ดกันค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะกินเลยนะคะพี่น้องเนาะ <laughs> กินเลยนะคะเนาะลงมือเลยนะคะเฮาก็เรียบร้อยเนาะเฮาก็เพิ่งครั้งแรกของเฮานะพี่น้องตัวนี้นะเพราะว่ารอบก่อนอาจจะเป็นมาม่าไก่เกาหลีเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเขาบอกว่ามันเผ็ดเผ็ดมากเพื่อนเฮาก็บ่ฮู้กันว่าเผ็ดขนาดไหนเนาะเดี๋ยวมาลองชิมพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ มาจ้ามาม่าเผ็ดค่ะ เผ็ดจริงๆพี่น้อง งับเขาคำเดียวรู้เรื่องเลยมาค่ะพี่น้องค่ะมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2ค่ะ โอ้แต่เผ็ดพี่น้อง งับเขาคำเดียวเผ็ดเลย โอ้เผ็ดเผ็ด สะใจขนาดเลยรุ่นนี้ มาค่ะมาค่ะ เผ็ดเลยพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เผ็ดเผ็ดจริงพี่น้อง ไส้กรอกชีสค่ะ อยากบอกว่าเผ็ดพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้น้ำตาจะแตกละ ผมคิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ อ่ะมาค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ดสมคำล่ำลือค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีเผ็ด เผ็ดจริง โอ้ อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวเราทอดน้ำเพื่อนๆ ไข่ดาวเราทอดน้ำค่ะ เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ดแห้งเผ็ดหลายตอนนี้ เผ็ดเผ็ด จะหมดไหมคะเนี่ยโอ้เผ็ดเผ็ด อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ มาม่าเผ็ดค่ะ โอ้เผ็ดเลย ยอมรับว่าเผ็ดจริงค่ะพี่น้อง แสบปากมากตอนนี้ อ่ะมาค่ะ มาม่าเผ็ด เผ็ดจริงๆ โอ้ตาย พี่น้องเลย มันจะมีมาม่าเผ็ดหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นมาม่าเผ็ดคูณ2เผ็ดจริงๆ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเราอยากจะลองชิมก็คือมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเรายังไม่เคยกิน มาม่ามาเลเซียเพื่อน อยากจะลองชิมเหมือนกัน อามาค่ะ อันนี้ไส้กรอกชีสเพื่อน มันเผ็ดจริงๆ มาค่ะเพื่อน มาม่าเผ็ดคูณ2ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกับไข่ดาวเพื่อน เนี่ยค่ะไข่ดาวเราเนาะ ไข่ดาวเยิ้มๆเพื่อน นี่นะคะ ไข่ดาวเยิ้มๆค่ะเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เผ็ดมากๆ มาม่าเผ็ด เผ็ดจริงๆ โอ้เผ็ด นี่ค่ะเพื่อน ไข่ดาวเยิ้มๆเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราขอช้อนก่อนนะคะ เนี่ยเพื่อน ไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ ไข่ดาวเราทอดในน้ำค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะ โอ้เผ็ด อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่าจะเบิดบ่เบิดนะพี่น้องค่ะมันหลายเนาะ ตอนนี้เขาก็เผ็ดเลยพี่น้องเผ็ดเลยอ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาม่าเผ็ดค่ะ อ่ะมาค่ะพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะเผ็ดพี่น้องตอนนี้เขาเผ็ดแห้ง เขาจะกินเบิร์ดบ่เดี๋ยว เขาเริ่มเผ็ดเลย มาค่ะพี่น้องค่ะ มาม่าเผ็ดคูณ2ค่ะมาค่ะ อยากบอกว่าเผ็ดพี่น้อง เฮาคงบ่สามารถกินเบิดพี่น้อง มันเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดอีหลี อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฮานะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเฮาสิอยากให้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็คงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดมากพี่น้องไม่ไหว เผ็ด